เก็บผักเก็บผัก เก็บผักกินกับน้ำพริก นี่ไปเก็บแว่นแก้วมา ไปเก็บอ่านี่นี่ นี่ เก็บ ตำลึงหวานอ่อมแซบเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางนะจ๊ะเนี่ยรสชาติจะคล้ายๆกับตำลึงอ่ะ เนี่ยเหมาะมากที่จะปลูกขยายพันธุ์ง่ายมากเลยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย นี่ผักเป็ด ผักเป็ดญี่ปุ่น อุ้ยงามคัก แล้วเราก็เด็ดไอ้นี่ นี่ใบชะพลู ทำอะไรก็ถ่ายไปนะจ๊ะพวกเรา ถ่ายถ่ายถ่ายไปเลย นี่บำรุงฟัน บำรุงกระดูกได้เป็นอย่างดี นะจ๊ะ นี่ไอ้นี่กระชาย เอาต้นอ่อนๆไปกินก็ได้นะกับน้ำพริกอ่ะ เนี่ยเอาอ่อนๆไปกินจิ้มน้ำพริกอร่อย อุ้ยงามคักงามคัก บำรุงกระดูกและฟัน เห็นแล้วอยากกินเนี่ยพวกเมี่ยง เดี๋ยวไปเก็บถั่วถั่วฝักยาวด้วย นี่เก็บให้แม่กินกับน้ำพริก ปลาทู โอ้ยงาม <laughs> ปลูกเองกินเองนี่มันสบายใจตรงนี้แหละมันปลอดสารพิษปลอดสารเคมีกินได้อย่างแบบอุ้ยสบายใจที่สุดนะ ล้างรอบเดียวล้างฝุ่นวันไหนโดนฝนฝนตกหนักๆไม่ต้องแทบไม่ต้องล้างหรอก จริงๆ วันที่เราเก็บนี่คือฝนตกหนักนะ ฝนตกทั้งคืน เก็บ แล้วก็เอาไป ล้างนิดหน่อย ตัดปักชำก็ติดง่ายนะใบชะพลูเนี่ย กินกับส้มตำก็อร่อยยะลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ได้หมดเลย เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่นะเด็ดแบบนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ แตกใหม่เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมถ้ายิ่งติดดอกก็ร่วงมาเพียบเลย เก็บอีกหน่อยเก็บอีกหน่อย อันนี้ อยากให้ทุกคนปลูกอ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสี เพราะว่าเขา ขยายพันธุ์เร็ว ขยายพันธุ์ง่าย ตัดกิ่งปักชำยิ่งติดง่ายเลย ถ้าใครไม่อยากให้เขา ขยายไปเรื่อยๆก็ทำไงเปล่า ก็เอาไป ปลูกใน พื้นที่จำกัดให้เขาอ่ะในวงบ่อซีเมนต์ในกระถางก็ได้แล้วแต่ เดี๋ยวพาไปนี่ก่อน ไปเก็บถั่ว มีอะไรก็อัดเข้าไป เอาไปลงช่องนู่นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้น นี่ เราอัดไปแล้วเนี่ย <laughs> ส่วนมากนะเวลาจะอัดอะไรให้ลง ปกคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอัด ถ่ายขึ้นปกคลิป เสียงอะไร เสียงอะไร มะม่วง ดูสิฮะเก็บเลย เวลาเก็บก็หมุนหมุนหมุนหน่อย อุ้ย ว่าจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวกันนะ อันนี้เก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ดีกว่า เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อเนาะ อืม อุ้ยเก็บผัก ปลูกเองกินเองเนี่ยถั่วฝักยาวเนี่ยดีดีอันนี้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ขยายต่อ ถั่วฝักยาวปลูกกินเอง ปลอดสารนะจ๊ะ นี่ อึ๊บ ได้แล้ว อันนี้ด้วย อันนี้ดูแปลกๆ เก็บมากินเลยแล้วกัน นี่ อ่ะถ่ายขึ้นปกคลิปก่อนนะจ๊ะ ชูบ ตรงไหนดีตรงนี้เนาะ แม่ดีกว่าเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว ไปแล้วเก็บผักเก็บผักก็ต้องถ่ายนะจ๊ะทุกคน นะ เก็บผักนี่ก็ต้องถ่าย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้าไปช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ไปแล้ว เหนื่อย สู้ไปด้วยกัน แค่นี้นะ